สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทาง3ลาวนะครับในค่ำคืนของวันที่8นะครับเดือนมีนาคม 2566 นะครับก็เป็นลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับผมก็วันนี้อย่างที่บอกเนาะแนวทางหวยลาวพัฒนางดออกอากาศนะครับ1วันนะครับเนาะก็น่าจะ ออกอีกทีก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ติดตามรับชมก็รอติดตามก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ส่วนแนวทางลาวเมื่อคืนนี้นะครับ3ลาวมาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆก็คือลาวสามัคคีเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับใครที่ติดตามลาวสามัคคี VIP ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม ก็ ลาวสามัคคีนะครับผลเมื่อคืนนี้590กับ95นะครับเนาะเลขสวยเนาะถือว่าเลขสวยแต่ว่าเรา ได้3กับ7นะครับพี่ๆไม่มานะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับผม ส่วนในลาวสามัคคี VIP ผมให้0กับ6ไปนะครับผลที่ออก306กับ93นะครับเน้น63ออก93นะครับพี่ๆถ้าเกิดใครเสี่ยงโชคเนี่ย ผมว่าไม่แน่เนาะอาจจะกลับหัวก็ได้นะครับเนาะก็ถ้าเกิดใครกลับหัวก็ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับส่วน06ผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับถ้าเกิดใครเนาะถ้าเกิดใคร จับตัวเด่นนะครับก็เข้าตรงๆเลย0กับ6นะครับพี่ๆ ก็มาทั้ง2ตัวเด่นเลยเนาะ ส่วน หวยลาว VIP ผมให้2กับ8ไปผลที่ออก637นะครับกับ16นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่เราต้อง ขอโทษด้วยนะครับหวยลาว VIP อย่างที่บอกครับเมื่อคืนนี้มาแค่หวยลาวสามัคคี VIP เนาะนะครับผม สู้รอบดึกไม่ได้เลยเมื่อคืนนี้รอบดึกนี่ปังๆเลยนะครับ ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านะครับหวยลาวคืนนี้3ลาวนะครับจะเดิน ดีหรือว่ายังไงนะครับพี่ๆเนาะ ก่อนเข้าไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับแนวทางทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่กำลังนะครับมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านใหม่เนาะนะครับอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับวันนี้ผมได้นะครับพี่ๆก็ได้ตัวที่ออกเมื่อวานนี้นะครับได้ตัวเด่นที่ออกเมื่อวานนี้ผมได้9นะครับแล้วก็5นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข9นะครับผม ประกบคู่นะครับ50 51 57 91 95 แล้วก็97นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆ597นะครับ950ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นของเรานะครับตัวเน้นของเรา97 50แล้วก็91นะครับพี่ๆ ก็ผ่านไปนะครับ ลาวสามัคคีเนาะคราวนี้ลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมได้นะครับผม5แล้วก็1นะครับพี่ๆรูดไปที่1นะครับผม ตัวประกบคู่นะครับ10 13 19 50 56 59นะครับ3ตัวนะครับ519 156นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเจาะ19 56แล้วก็59นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนแนวทางนะครับหวยลาว VIP หวยลาว VIP ของเราได้นะครับผม ได้2แล้วก็6นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับ ประกบคู่ 62 63 67 23 21 27นะครับผม3ตัวให้ไปที่621นะครับ267นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะ21 67แล้วก็23นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ชื่นชอบในรอบไหนค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ต้องตามทั้ง 3 รอบก็ได้นะครับ เอาที่เราชอบที่เราโดนนะครับเนาะขอให้ตัวเลขที่เราเน้นให้เจาะให้นะครับ ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับ ขอให้พี่ๆ ทุกท่านนะครับมีโชคกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับ ใครเข้ามาแล้วขอให้รวยๆปังๆกลับออกไปทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ